ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้ทีมงาน Film Channel นำผู้ชมมาพบกับบรรยากาศที่เป็นธรรมชาติมากที่สุดครับอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตรงนี้เช็คอินได้ ชื่อว่าอ่าวประจวบนะครับซึ่งเป็น บรรยากาศธรรมชาติทะเลสะอาดมากเลยครับแล้วก็ที่สำคัญวันนี้เราจะ ชมวิวทิวทัศน์เดินตลอดสายระยะทางก็ประมาณ สองถึงสาม กิโลเมตรนะครับ ตลอด ทางเดินที่เราได้สัมผัสนะครับเป็นผู้คนที่พูดภาษากลาง เหน่อเน่อนิดหน่อยนะครับด้วยอัธยาศัยไมตรีของอ่า ชาวประจวบคีรีขันธ์นะครับก็แนะนำเส้นทางแล้วก็มีรอบข้างจำหน่ายอาหารทะเลสดๆนะครับก็สร้างความเป็นมิตรภาพให้กับพวกเรามากเลยครับเราได้สอบถามเส้นทางสอบถามร้านค้าสอบถามโรงแรมได้หมดนะครับสามารถจะเป็นไกด์ให้เราเล็กๆได้นะครับวันนี้เรามาถึงร้านอาหารทะเลสดนะครับในชื่อร้านว่าลุงหมึก ป้าหลอด
ทานทานอะไรดีครับ ร้านเราก็มี ของทะเลหลายอย่างนะครับ มีกุ้ง มีปลาหมึก มีปลาทู มีแมงดา มีหอยเชลล์มี ปูม้า และมีหอยหวานย่าง มีพวก ปลาจระเม็ด มีปลาทับทิม มี ปลากระพง มีปลาเก๋าครับ
อาหารอะไรที่ยอดฮิตครับอาหารที่เป็น signature ที่อร่อยที่สุดที่นี่
ก็มีที่ว่าไม่ได้ขึ้นเมนูก็มีพวกปลากระเบนผัดชาปลาฉลามต้มน้ำแดงอะไรพวกนี้ครับ
อืม
แกงส้มไข่ยอดไง
แล้วก็มีที่ ที่ร้านนี้ก็มีพวกแกงส้มไข่ยอดมะพร้าวและ
ไข่ปลา
ไข่ปลาเรียวเซียวอะ
ธรรมดา
อ๋อนี่ครับเป็นอาหารเป็นเป็นอาหารทะเลสดๆนะอืม
ครับอาหาร ครับ
ครับเปิดมากี่ปีแล้วครับ
เปิดมาสี่ห้าปีแล้วครับ
ห้าปี
ครับ
โอเค
เปิดมาเหรอ
ครับ
เปิดมาสิบปีปีนี้แหละ
อ๋อรวมแล้วสิบปี
ค่ะ
อ่าโอเคครับสุดยอด ครับ
มีทัวร์มา
อยู่ของเราก็อยู่ถนนเลียบชายทะเลประจวบครับ
ครับ ในเพจใน Facebook อะไรมีไหมหรือว่าบอกเบอร์โทร
ก็มีเบอร์โทรของที่ร้านนั่นครับ
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสี่สามหกแปดหกศูนย์ครับ
ครับมาชวนมากินอาหารทะเลวันนี้กันครับ อร่อยสดๆขึ้นจากทะเลนะครับทะเลทางนู
เรามีกุ้ง้ตัวใหญ่ๆด้วยครับ
น อ๋อมีกุ้งตัวใหญ่โอ้ยน้ำหยดโอ้โหสุดยอดครับเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยอะไรอีกที่ตัวใหญ่นี่กิโลเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้โลพันสองครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด
เอากี่ตัวก็ได้เราชั่งตามน้ำหนักให้ครับ
ครับอะไรอีกครับที่นี่นี่นี่กุ้งอะไรครับ
กุ้งลายเสือครับ
กุ้งลายเสือยกหน่อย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  อ๋อกุ้งลายเสือสองมือเลยสองมือ
มันมีไซส์เล็กไซส์ใหญ่
โอ้โหสุดยอดเลย
มีหลายไซส์ครับ
กุ้งลายเสือ โอเคครับ ทำอะไรอร่อยครับ
ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบครับที่ที่ร้านก็ส่วนมากจะย่างแล้วก็อบเกลืออบเนยอะไรได้ครับ
อ๋อสักสักสามตัวได้ไหม
ได้ครับ
สามตัวราคาเท่าไหร่
ก็ต้องชั่งตามน้ำหนักอะครับพี่
อ่าลองลองลองดูสามตัว
สามตัว
อ่า
ที่เอาไซส์พันสองนะครับ
ครับครับ
อ่ะ วาง
อ่าสามตัวลองทำดูดิ
นี่สามตัวเดี๋ยวชั่งตามน้ำหนักให้ดูครับ
โอเคครับเอาเลย วันนี้มากินกุ้งกันนะครับ โอเคครับ ครับท่านผู้ชมครับหลังจากนั้นเราก็ได้เดินเลาะลัด พักผ่อนมาประมาณ สองร้อย เมตร เราจะได้พบกับบรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับ อาหารทะเลมีดนตรีสด ก็เล่นกันอย่างเพลิดเพลิน ผู้คนก็นั่งพักผ่อนกันตามอัธยาศัยครับ ในชื่อร้านเขาว่าร้านเพลินสมุทรนะครับท่านผู้ชมครับ ก็บรรยากาศเลียบทะเลสวยงามมีดนตรีสดบรรเลงให้ท่านได้ฟังพร้อมดื่มกินกันตามสบายในบรรยากาศของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก็เป็นอีกที่หนึ่งครับ ที่ทำให้ท่านผู้ชมได้เพลิดเพลินกับ อาหารและบรรยากาศที่ดีนะครับ แล้วก็มาได้สองที่พบกับบรรยากาศที่ใกล้ๆโรงแรมที่เราพักพอดีนะครับ ทีมงานก็ได้สำรวจเรียบร้อยแล้วหลังจากจะเข้าประชุมใหญ่กันอีกครั้งครับ ก็แจ้งท่านผู้ชมเชิญชวนมาพบกันได้นะครับ ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
เมืองทองเนื้อก้าว มะพร้าวสับปะรด สวยสดหาดเขาทำงามล้ำน้ำใจ ข้ามธรณีประตู สู่ประจวบคีรีขันธ์โอบกอดด้วยอันดามันและอ่าวไทย สวนสนหัวหินถิ่นสวรรค์เขาตะเกียบเสียบฟ้าใส เหมือนสอนเสียบหัวใจเราให้รักกัน รักเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อนพ้องช่วยเหลือ